รู้ว่ามันซุงมาไทย
โอ้ผมว่าออกยึดบังออกยึดแรง
หนีหนีหนียังมาอ้อยอ่ะ
ไปบาทนี่
ไอ้ ลง หนีใจ มึงว่าไม่ตรง
วิ่งมา เฮ้ยเฮ้ยต่อหรือเปล่า พี่ได้เอามาขึ้นพี่ได้ จับจอมมันเหรอ
โอ้
งุ่มบ่ ฟ้าขนาดผมพูดขึ้นสูงสูง
โอ้ย
แม่ง โคตรลึก
ขนาดมึงสูงอ่ะ
จับจอมมันจับจอมมัน กินแรงอยู่ ขนาดผมพูดขึ้นสูงเลยดิ
แม่งลงไปชีวิตจมเลย
บ่จม
หลอกมาจม
ยังของผมกินเนาะ
โอ้กินตาตีนจังหวะนี้ว่าไงงุมเหครับโอ้โหไพ่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้น
เอามาทางพี่เย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังมันไหลบ่
มีแตะขี้ตมแล้วมันไหลลงมา
ตายมึงขึ้นเลยบ่เนาะ มันจึงตักวะ
เขาไม่ได้จักดอกดิคือชิบหายเลย ไม่ได้ตัวคือชิบหาย
ไม่ยากตัว
มันคือไพ่บึมบึมอยู่ มันที่ตัวหมออีดีบ่
เดี๋ยวมันอะไรแข็งเลยยังไต่
ดีมันนุ่ม มันที่ขี้ตม
อืม
กูได้
เดี๋ยวหวานขึ้นนะ ตัวปลาทิมเลยลองลอง
เอาปืนมายิงเนาะ ยิงกับบ่ทิ้ง เฮ้ยเฮ้ยของ
แต่ว่า
มันของ บ่บ่เป็นปลาได้ของ
เอา ของของไม่มา
เออ ที่ดีได้ครับพวกกิน เฮ้ยปลาว่ะ ปลาว่ะ
เฮ้ยไป
ไม่พร้อมว่ะ
เฮ้ยแบบนี้
นี่ปลานิ่มไง
สวย โอ้
กับดูกมัน ไม่ปลาสลิดปรากฏหน่อย
มา
ปรากฏกับไปปิ้ง
หนาว
หน่อย ก็ไม่ได้ตัวเดียวปรากฏว่า
เอ้ย
เฮ้ยแต่ว่า เปิดทางมาใส่ปลานิ่นน่ะ
ทางนี้ทางไหนทางไหน
อันนี้
ได้อยู่
ทำมาทำมา ต้อมหนาวนี่
ได้ตัวเดียวว่ะ
คิดนะคิดนะ
ต้อม ปันเปลี่ยน
เออยังตัด
ตอนนี้รอดแรก
น้ำไผ่แม่งเสีย ดีไกลเลย
สลิดโอ้คนใหญ่อยู่ดี
ดิใหญ่อยู่ด้วยเหรอ เขาได้ปิ้งด้วย
สลิดบางปี ปีก็มีบางปีก็บ่มี
บางปีก็ตายบางปีก็รอด พนินแตง
ลูกมัน เอ้ยปลาอีหยังอะนะ
ปลาสลิด
เอาอยู่บ่กุ้งนี่ ไปปนอยู่บ่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหนีบมือ
อืม
โอ้ มือนี่เนาะ ตัวนี้สมบูรณ์อยู่มีสองกาบ
นี่สิ
เอ้าไม่สามตัวหัวกู เอาอีหลีเลยนี่
อ่า
ตัวนี้กล้ามเดียวไอ้บ่สมบูรณ์
ตัวนี้ใหญ่อ้วย
กุ้งกุ้งเมีย
รู้แม่ใคร
มันมีใครเนี่ย
มันจะดีดแฮะ เปิด
เออเขาตากู
อันนี้เอามาให้พี่
มีกับตัวเมียนี่
บ่สมบูรณ์แม่ใคร
อู้ใครออกซะเนาะตับตับอยู่นี่เดางับงับอยู่ ใส่บ่ใหญ่ปานใด เอาเรียกปรากฏให้ จะเหลืออีกตัวหนึ่ง
อ่ะโชว์โชว์ดู
ไม่ดีเข้าตากูได้
ออกเมื่อละ
โอ้
ว้าวว้าวว้าวไปเลย
ตีกันแล้ว อยู่น้ำงาไหม
ตับตับ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ